สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการรีวิวBuckle Boost Mark 2 นะครับผม จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์กีส เดี๋ยวขึ้นให้นี่เลย ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วิววิววิว นี่ อันที่จริงผมอยากเอามารีวิวพร้อมกับเลดไลเซอร์นะครับ แต่ว่า เลดไลเซอร์มัน เกิดความเสียหายนิดหน่อย ผมก็เลยเอาไปซ่อมครับผม ตอนนี้รอให้ช่างเขาซ่อมเสร็จอยู่แล้วค่อยจะมารีวิวให้แบบเต็มที่หลังนะครับ คลิปหน้า นี่ Boost Mark 2 ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ มีคันเร่งครับผม เหมือนตรงนี้ก็เหมือนเป็น ปิดพลังเอาไว้ แล้วก็มี ไม่มีฐานให้ใส่นะครับผม มันเป็น เฟืองเปล่าๆเหมือนกันเลย เอาไว้ ไม่มีเสียงอะไร เวลาเราบิดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริง นี่ครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้ว แต่ว่ามันจะเหมือนเป็นหางสี่หางของจิ้งจอกห้าหางเลยมั้ง ถ้านับอันนี้ด้วย ถ้านับตัวคันเร่งด้วยจะเหมือนเป็น ห้าหางครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องมันก็จะมีไฟออกมานะ แต่ ของจริงมันไม่มีแบบนั้นหรอกนะครับ ดูเลยลักษณะ นี่ มีเปลวไฟอยู่ตรงนี้ด้วย งั้นเราไปดูเล่นกับตัว driver กันเลยดีกว่าครับผมไปกัน โอเค แล้วก็ต้องมี Desire Driver ก่อนครับผม เรามาเปิดเครื่องกันเลย โอเค Desire Driver จากนั้น เราก็ต้องมี ID Call ก่อนนะครับผม ถ้างั้นเราไม่สามารถเล่นกับตัวแต่ พวก Buckle ได้นะครับ มาดูกันเลย โอเค เราก็จะได้ มาสค์ไรเดอร์กีส Boost Mark 2 มาแล้วนะครับผม จากนั้นก็ มาเริ่มท่าไม้ตายกันเลย โอเค Boost Strike นะครับผม ถ้างั้นเรามาบิด2ครั้งเหมือน Boost อันแรกกันเลยครับผม เราก็จะ Boost Run Strike นะครับผมจากนั้น มันก็จะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถย้ายพลังมาที่ด้านหลังได้ หรือด้านขา Revolve On มาที่ด้านหลัง ถ้าเป็นในเรื่องเราถ้า Revolve On มาด้านหลัง เราจะกลายเป็นจิ้งจอกนะครับผมตัวใหญ่มาก ถ้าอย่างนั้นเราลองมาหมุนกันอีกสักรอบ โอเค รีวูฟออน ข้อเสียของ Mark II ที่มีอย่างแรกคือมันไม่สามารถเล่นกับ Buckle ตัวอื่นๆได้นะครับผม เต็มที่ก็คือ เอาแบบพวกซอมบี้หรือ แมกนัมอะไรก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ มันเหมือนจับคู่มาให้ใช้แต่แค่กับบูสเอ้ยไม่ใช่สิ เลดไลเซอร์นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในการซ่อมอยู่ เต็มที่สุดสามารถใช้เจ้านี่เล่นด้วยได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปติดตรงนี้ หน้ากากตรงนี้มันบัง <laughs> ก็เลยทำเชื่อไม่ได้ โอเคเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผม เรามาเริ่มกันต่อเลย มันสามารถใช้ได้แค่กับไอ้พวก buckle ที่เป็นส่วนเสริมนะครับ เราไม่สามารถใช้ นี่ได้
Boost Hammer. Victory.
เราก็จะได้ Boost Hammer Run Mystery มาแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ก็สามารถใช้ได้แค่พวกตัวประกอบ ถ้าเป็นพวก buckle ปกติจะไม่สามารถ มันจะบังตรงนี้ไว้ครับผม มันจะบังตรงนี้ไว้ ซึ่งมันไม่สามารถใช้ด้วยกันได้ เหมือนสร้างมาเพื่อให้ใช้แค่อันเดียวเลยอ่ะ โอเค โอเค
ก็จบกัน
ไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Boost Mark 2 จากซีรีส์ Mask Rider Geats โอ้โห เมื่อกี้อาจจะมี Accident ไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยครับผม พอดีผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวถ้า เลเซอร์ซ่อมเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทันทีนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นต้องพักคลิปไปสักก่อนนะครับ เพราะพอดีหลายอย่างก็ไม่ค่อยมีอะไรให้อันนี้เท่าไหร่เลยโอ้โห ขอบคุณมากใครที่เข้ามาดูแล้วช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป แล้วก็ถ้า มีอะไรอยากติชมอะไรก็สามารถพิมพ์ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ หรืออยากพูดคุยอะไรกันก็พูดคุยได้นะครับ ผมจะพยายามตอบนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย